โอเค นะครับ โอเคครับ ก็มาต่อเลยนะครับ เล่นให้มันโหดกว่านี้อีกเยอะๆเลยนะ โอเค เชิญมา 3คนก็พออยู่ไหม <laughs> ถ้า3คนน่าจะพออยู่นะครับ ถ้า2คนเนี่ยน่าจะรอดนะฮะ ผมเป็นคนซาดิสมากกว่านะฮะ <laughs> เอ๊ะ กดเริ่มสิหนู ถ้าไม่เริ่มไปแล้วนะ ไปแล้ว
เราไปอุ่น
โอเค ท่านผู้ชมครับ ถ้าใครดูของผมแล้วก็ กดติดตามด้วยนะครับ ก็จะไม่มีพลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ผมลงทุกวันนะครับ บางวันก็ หลายคลิปอยู่นะครับ Good morning นะครับ Hi good morning good morning จะเอาเหรอ เอาค้อนมา ค้อนฟาดค้อนฟาด <laughs> อาจจะบ้าหน่อยนะ เอาค้อนฟาดไปกิน เอาค้อนฟาด เอาค้อนฟาด หนีครับผม ฆ่า เอาค้อนฟาดไหมเอาค้อนฟาดไหม โอ้โหอย่าให้เห็นต่อหน้าเลยนะพวกป้อมเนี่ย เอาสิเอาเลยเอาเลย ต่อหน้าลูก <laughs> ช่วยด้วย ช่วยหน่อยดิ เอ้าเพื่อน ช่วยหน่อยดี จะตายอยู่แล้ว โอ้โหไม่เล่นนะไม่น่าเล่นแบบนี้เลยนะท่านผู้ชม ยิงหัวเลยยิงหัวเลย ยิงแบบต่อหน้าลูกเมียผม เล็ง ไปแล้วไปแล้วโอ้ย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 ดูไหมว่าเลือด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  ใครยิงเนี่ยฮะ น้องผมมาหน่อยสิฮะ น่าจะใช่กาดมากกว่านะครับ โอเค เติมพลังให้ครบก่อน โอ้โห โอ้ย ไม่น่าห้าวเลย เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้ว โอเคเต็มได้อยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาค้อนฟาดก่อน โอเคไม่ต้องฟาดละเอาฟาดไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โห โอ้โหผมยังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับต้องมาฆ่า ต้องมาปราบพวกรถถังมากกว่า <laughs> มาปราบพวก กาดพวกโอ้โหป้อมปืนมากกว่านะครับ part นี้ก็อาจจะไม่สนุกก็ขออภัยด้วยนี่ครับ โอเค ไปแล้ว คือยังไงอ่ะ มันเล่นยากนะโอเค โอเคเชิญต่อเลย <laughs> ต่อเลยครับผม เอามันสะใจนะครับ คือถ้าผมเล่นแบบคนเดียวเนี่ย รับรองว่าไม่ไหวนะฮะ ผมเล่นคนเดียวลุยเดี่ยวไม่ได้นะฮะ เพราะผมเป็นคนอ่อนแอมากนะครับผม <laughs> คือต้องชวนเพื่อนมาเล่นด้วยนะฮะ เอาไปไหนของเขานะ เอาคนออนอ๋อออนมาแล้ว อันนี้กอบลินนะครับ ก็จะเก็บ นะครับ โอเค เหนื่อยมาภาคแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ใครอยากติดตามช่อง เกมเมอร์ส้ม TH นะครับ เกมเมอร์ iOS TH ก็ไปติดตามได้นะครับ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ รางวัลอยู่ที่หนึ่งก็เป็นของผมนะครับ ก็คือ ก็เป็นโกลีกในแคนนั่นนะครับ โอเค คลิปนี้อาจจะลงบ่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ต้องมีเวลารีบนะฮะ เอ๊ะ ไปไหนหมดเอ่ย อ่ะ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้พอนะครับ คลิปสั้นนะครับ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ